อัปเดตไม้นะครับผม ของสายฟิโลเดนดรอนนะครับผม ดูความสวยงามนะครับ ลักษณะเด่นที่ใบ อันนี้ใบเลื่อยนะครับผม ฟิโลเดนดรอน พามาชมคล้านะครับ นี่คล้ายักษ์นะครับผม คล้าหางนกยูงเขียว อันนี้คล้าใบตอง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ พามาดูต้นไม้นะครับที่ นิยมนะครับผมที่นิยมที่ แล้วก็รู้สึกว่า ขายดีนะครับ ขายดีมากนะครับ ที่สวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับผม จะพามาอัปเดตนะ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนนะครับ ให้พี่น้อง นะครับ ได้ดูต้นไม้นะครับ ยอดนิยมนะครับ ที่ราคาดีด้วยนะครับ ราคาแพงด้วยนะครับผม ก็เป็นต้นไม้นะครับ หลายคนหลายๆท่านนะครับ อาจจะ ทราบนะครับ ทราบกันดีนะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับผม หรือว่า หลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่รู้จักชื่อเขานะครับผม หนุ่มเกษตรนะครับ จะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผม ให้พี่เพื่อนได้ดูกันเนาะว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะครับผม มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ ขายดีไหมนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผม ก็เห็นความสวยงามนะครับ เห็นต้นไม้นะครับ ขายดีนะครับ ก็เลยก็เลยอยากจะมา แนะนำนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมนะครับ ได้ชมกัน นะครับ ไปจะพาไปชมว่า แต่ละชนิดนะครับ เขามีชื่อ อย่างไรบ้างนะครับผม ถ้าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ บางคนบางท่านนะครับ ยังไม่รู้จักชื่อกันนะครับหนุ่มเกษตรจะขอแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ ไป ตามร้านหรือตรงไหนนะครับผมที่มีต้นไม้นะครับ เราจะได้รู้จักนะครับ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะ
ส่วนต้นนี้นะครับเป็นเป็น ฟีกัสนะครับฟีกัสหรือ ตีนตุ๊กแกด่าง นะครับ อันนี้เป็นไม้ น่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้เลี้ยงไว้ในชั้นโชว์นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม สีนะครับลวดลายนะครับสีสวยมากนะครับผม นี่คือตีนตุ๊กแกด่างนะครับผม สวยงามนะครับ มาดูเป็นงานแขวนนะครับเป็นงานกระถางนะครับผม มีชื่อนะครับชื่อเขาว่าเป็น ไม้นะครับไม้ไม้ไม้เลื้อยเนาะไม้เลื้อยถ้าเราเลี้ยงดีๆนะครับสวยงามมากนะครับซึ่งใบ นะครับลักษณะเด่นที่ใบนะครับผม สวยงามนะครับ เราใช้กระถางที่เหมาะกับเขานะครับผมแล้วก็แขวนโชว์ตามหน้าบ้านตามออฟฟิศนะครับสวยงามนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับผม เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะครับชื่อ ไอวี่ด่างนะครับผม หลายคนหลายท่านอาจจะรู้เนาะ นะครับ อันนี้สวยงามนะครับผมไอวี่ด่างนะครับ ตอนนี้ก็ขายดีนะครับผมเป็นงาน กระถางแขวนโชว์นะครับงานแขวนนะครับผม ก็สวยงามนะครับผมดูแลง่าย นี่นะครับผม ต้นแรกนะครับผม ต้นนี้ก็สวยนะครับแต่ว่ายังขาดการดูแลอยู่นะครับผมรู้สึกว่าใหญ่มากนะครับผมใหญ่แล้วก็สวยนะครับ ใบสวยงามมากนะครับก็เลย อยากจะมาอัปเดตนะครับให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกัน นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่า คล้าใบตองนะครับผม ซึ่ง มีลักษณะเด่นที่ใบนะครับผมถ้าเราดูแลดีนะครับดูแลดี ต้นเขาจะใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากนะครับผม นี่ก็คือ การดูแลนะครับผมการดูแลก็ไม่ยากนะครับผม ทางหนุ่มเกษตรก็ เหมือนเดิมนะครับผม ก็ พวกประเภทดินเนาะดินก็ใช้ มะพร้าวนะครับมะพร้าวสับ นะครับผม แล้วก็ ผสม แล้วแต่สูตรนะครับผม ทางหนุ่มเกษตรก็ ใช้มะพร้าวสับแล้วก็ ใช้ มีละเอียดนะครับ หรือเราจะผสมดินนิดนึงก็ได้นะครับผม แล้วก็ กระถางนะครับผม เจาะให้มีรูนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำได้ดี นะครับ ก็รดน้ำนะครับ วันเว้นวัน หรือ วันละครั้งนะครับ ตอนเช้าก็ได้นะครับผม ชอบแสงแดดรำไรนะครับ เราสามารถไป เอาไปประดับนะครับ ตามออฟฟิศนะครับ มุมไหนนะครับ อาคารอาคาร บ้านเรือนเรานะครับ ไว้หน้าบ้านนะครับ ประดับให้โชว์ เสริมสร้างบารมีให้ตัวเองนะครับ เป็นไม้มงคล เหมือนกันนะครับผม รู้สึกว่าสวยมากนะครับ แต่ยังขาดการดูแล นะครับ นี่แหละครับ การดูแลไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามนะครับ พยายามหา ปุ๋ยละลายช้านะครับ ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับ มาใส่ให้เขาบ้างนะครับผม ก็ รดน้ำ ทุกวันวันละครั้งนะครับ แต่อย่าให้แฉะนะครับผม ให้เขาได้ให้น้ำได้ระบายได้ดีนะครับ ก็ ถือว่า ดูแลไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวพามาชมอีก อันนี้ขาคล้าหางนกยุงเขียวนะครับผม รู้สึกว่าใหญ่มากนะครับผม ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ <coughs> ถ้าเรา หลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะ แต่ว่าที่สวนหนุ่มเกษตรนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ เราดูแลดีนะครับ ถ้าเราดูแลดีรู้สึกว่าใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย <coughs> สวยมากนะครับผม ใบเขาเวลาเวลาใบอ่อนเขาขึ้นมา เขาจะม้วนนะครับ เขาจะม้วนขึ้นมาเนี่ยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับผม ยิ่งเห็นตัวจริงนะครับ พี่ๆเพื่อนจะ ตะลึงเลยนะครับ ว่าความใหญ่แล้วก็ความสวยงามของใบเขานะครับผม ใบสวยนะครับ ลายสวยมากนะครับ มันลายหางนกยุงนะครับ อันนี้คล้าหางนกยุงนะครับ เป็นไม้มงคล นะครับ เสริมสร้างบารมีตัวเอง ก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะครับผม ความสวยงามแล้วก็ความใหญ่นะครับผม ส่วนมากจะมีแต่ต้นเล็กเนาะ ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นกระถางธรรมดาธรรมดา แต่อันนี้กระถางนะครับ ดูกระถาง กระถางพลาสติก นะครับ ก็อยู่ประมาณสักสิบกว่านิ้วประมาณนั้นแหละครับ สวยงาม นะครับ อันนี้คล้าหางนกยูงเขียวนะครับ เป็นไม้มงคล นะครับ มีไว้นะครับ เป็นมงคลแต่ตัวเองนะครับ ดิน ดินก็เหมือนเดิมนะครับผม หนุ่มทางหนุ่มเกษตรใช้มะพร้าว นะครับ มะพร้าวสับ แล้วก็ละเอียดนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็พยายามหมั่นดูแลนะครับ ใส่ปุ๋ยทุก หกเดือน ห้าหกเดือนเราก็พยายาม อ่า ถ้าอยากให้ดีนะครับ วันหกเดือนก็เปลี่ยนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับ ส่วนประมาณนี้ เดี๋ยว ส่วนต่อไปนะครับผม อันนี้เป็น เอ่อสาย ฟิโลนะครับผม ฟิโลเดนดรอนนะครับ ใบเลื่อยนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าราคาดีมากนะครับผมการตอบรับดีมากเลยนะครับชาวเกาหลีชอบซื้อนะครับผม เป็นหยักนะครับเหมือนใบเลื่อยเลยนะครับเนี่ย โทนสีออกมาได้สวยมากนะครับผม เขียวนะครับแถบเหลืองนะครับ ออกแถบเหลืองด้วยนะครับผมโทนสีได้สวยโทนสีได้สวยแล้วก็ปักชำได้ง่ายนะครับผมถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์ปักชำนะครับผมเราสามารถตัดได้เลยอันนี้กำลังจะมี มีดอกนะครับผม มีดอกให้เห็นแล้วนะครับถ้าจะสามารถตัดปักชำได้ครับตัดตรงนี้ครับผม ตัด ให้เขาได้เหลือใบเหลือลำต้นไว้สักสามสองสามใบสี่ใบก็ได้ นะตรงนั้นเอาไป ตัดปักชำได้นะครับผมขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ให้ดูความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฟิโลฟิโลเดนดรอนใบเลื่อยนะครับ สวย เด่นที่ใบนะครับ ลักษณะเด่นมากนะครับจะมีตัวเขียวแล้วก็ตัวตัวสีโทนสีนะครับผมอันนี้จะเป็นโทนสีแดง นะครับไอ้สีเหลืองนะครับผมโทษที ก็อันนี้ นี่ใบนี้สวยมากนะครับ อันนี้ ไม้ยอดฮิตนะครับแล้วก็ไม่ว่าที่ไทยที่ไทยก็รู้สึกว่าขายดีมากใช่ไหมครับ ราคาก็ไม่เบานะครับผมราคาก็ถือว่าดีมาก นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะครับ มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตต้นไม้นะครับ หลายๆชนิดนะครับที่ สวนหนุ่มเกษตรนะครับผมอาจจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับฝากพี่ๆเพื่อนบางคนบางท่าน ยังไม่รู้จักชื่อเนาะยังไม่รู้จัก ชื่อสายตระกูลมาจากไหนนะครับผมหนุ่มเกษตรก็ ก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆหรือว่ามี แนวทางเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนนะครับมาหยิบยก ให้ได้ดูกัน นะครับส่วนต้นนี้เป็นสาย ฟิโลเหมือนกันนะครับ เป็น ฟิฟิโลก้ามกุ้ง นะครับ ที่จริงแล้วมันจะมีสี สีด่างก็มีนะครับ แต่ว่าหนุ่มเกษตรไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ก็ดูสีเขียวก็แล้วกันนะครับผม อันนี้นะครับราคาราคาก็ดีมากนะครับ รู้สึกว่าขายดีเหมือนกันนะครับ ก็ที่สวนก็รู้รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมเพาะไว้เยอะการขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับผม สามารถ ตัดกิ่งนะครับแช่น้ำปักชำได้นะครับผม ที่ดูเรียนดอนนะครับขึ้นกระถางได้สวยนะครับผมงานกระถาง สวยมากนะครับ ถ้าอยากให้สวยก็มีจะมีชุดด่าง ด่างเขียวเหลืองนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมอีก อ่าต้นหนึ่งนะครับที่ใหญ่นะครับทรงพุ่ม สวยมากเลยต้นนี้นะครับผม จะเป็นสายฟิโลเหมือนกันนะครับผมเนี่ยมีมีสองกระถาง นะครับหนุ่มเกษตรเอามาสองกระถางจะจะสีสีอาจจะอ่อนกว่ากันนิดนึงนะครับแต่เป็นสายเดียวกันนะครับ เนี่ยต้นเล็กๆเช่นกันนะครับผม นี่ก็สายฟิโลเหมือนกัน นะครับฟิโลเดนดรอน นะครับแม็กคาร์ดินัล แบล็คคาร์ดินัลประมาณนั้นนะครับฟิโลเดนดรอนแบล็คคาร์ดินัล สวยมาก โทนสีได้สวยมากนะครับ เป็นงานกระถางใหญ่นะครับผมเริ่มจากกระใหญ่แล้วนะครับหนุ่มเกษตรยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะครับผม สีดำนะครับถ้าใบแก่ ออกมาจะออกดำเลยนะครับผมโทนดำ ถ้าใบอ่อนมา จะเป็นเลือดหมูเข้มๆนะครับผม เพิ่งรดน้ำใหม่นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ใช้ดิน ทางหนุ่มเกษตรใช้ดินมะพร้าวหมดนะครับผมมะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดนะครับผม ทั้งนั้นนะครับ อันนี้รู้สึกว่าขายดีแล้วก็รู้สึกว่าราคาแพงมากนะครับผม ราคาแพง รู้สึกว่าที่ไทยก็ ราคาน่าจะอยู่ ประมาณพันไหมครับ แต่ที่นี่นะครับผม พันกว่าประมาณนั้นนะครับ ฟิโลเดนดรอนนะครับผม ดูความใหญ่นะครับผมความใหญ่แล้วก็สวยนะครับเป็นไม้นิยมที่ ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเป็นงานกระถางไว้ในออฟฟิศ นะครับ อยู่ในแสงแดดที่รำไรนะครับผม เลี้ยงได้นะครับตาม ในบ้านนะครับในบ้านอาคารบ้านเรือนหรือบริษัท หรือ ตรงไหนตรงเราต้องจัดนะครับตรงที่ ให้เขาได้มี ได้รับแสงแดดที่รำไรนะครับผม จะดีนะครับใบเขาจะได้สวย การเจริญเติบโตการเจริญเติบโตก็ไว นะครับ ดูแลง่ายนะครับผมรดน้ำนะครับ วันเว้นวันก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าเป็นถ้าเป็นเนื้อมะพร้าวนะครับส่วนมาก อ่าเขาจะซับน้ำได้ดีนะครับ ก็มะพร้าวเราก็ต้องมีมะพร้าวแบบผสมผสมหน่อยนะครับผมมะพร้าวผสมดินแล้วแต่เรา อ่าสูตรนะครับสูตรแต่ละแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผมแต่แนะนำนะครับถ้าอยากให้ดีก็มะพร้าวสับมะพร้าวอ่ามะพร้าวชิ้นนะครับผม เพราะว่าทางสวนหนุ่มเกษตรก็ใช้มะพร้าวทั้งนั้นนะครับผมส่วนเนื้อดินนะครับอาจจะ ก็ดีคนละแบบคนละอย่างกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะครับ ไม้ราคาดีนะครับ ที่สวนเกาหลีใต้นะครับผม เห็นสิ่งที่ดีที่สวยนะครับ แต่เผื่อได้เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ อชอบต้นไม้เนาะนะครับ อาจจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน นะครับ ให้ชมความสวยงาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะเจอกันใหม่นะครับผมมีต้นไม้หลายอย่างนะครับ ที่จะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกัน นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม พูดผิดพลาดประการใดนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ อยากจะมานำเสนอนะครับ ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มเกษตรนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ